ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนลบ vk Account กันนะครับ โดยผ่านโทรศัพท์มือถือขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Chrome ครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ vk.com นะครับ หลังจากนั้นกด Enter ครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแรกนะครับสำหรับบางท่านนะครับ ก็อาจจะเจอในกรณีว่าจะให้เข้าผ่านตัวของแอปพลิเคชัน VK นะครับ หรือตัวของ Google Chrome นะครับ ให้เข้าผ่าน Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สังเกตที่มุมบนขวาสุดนะครับ ตรงข้างๆชื่อโปรไฟล์ไอ้ข้างๆตัวรูปถ่ายของเรานะครับ จะมีลูกศรชี้ลงมาให้กดลงมานะครับ แล้วไปที่ Setting ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราลองสังเกตดูนะครับ ทางหน้าบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะมีคำว่า you can delete your account here ก็คือคุณสามารถลบตัวของ account คุณได้ที่ตรงนี้คำว่า here เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปได้เราคลิกเข้าไปเลยครับ เขาจะถามถึงเหตุผลของเราเนาะเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังทีละข้อนะครับ Please select a reason why you are leaving คือให้เลือกนะครับเหตุผลที่คุณนะครับจะลบบัญชีนี้ ข้อแรกนะครับ I have another profile and don't need this one คือฉันมีโปรไฟล์อื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วฉันไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้แล้วนะครับ ข้อ 2 คือ VK take away too much of my time คือ VK อ่ะกินเวลาของฉันไปเยอะมากเลย ข้อ 3 ครับ VK Harbor too much inappropriate content คือตัวของแอปพลิเคชัน VK นะครับ มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมครับ ข้อ 4 ครับ I'm worried about the safety of my data คือฉันรู้สึกเป็นกังวลนะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลของฉัน ข้อ 5 ครับ No one comments on my post ก็คือว่าไม่มีใครนะครับมานะครับ แสดงความเห็นบนโพสต์ของฉันเลยนะครับ ข้อสุดท้ายครับ another reason ก็คือว่าเหตุผลอื่นๆ ซึ่งหากใครนะครับที่เลือก another reason เนี่ย ก็คือเขาจะให้เขียนนะครับว่าเหตุผลของคุณเป็นอะไร หลังจากนั้นครับแชร์ให้เพื่อนเนี่ยก็สามารถกดถูกหรือถ้าไม่ต้องการแชร์ก็กดออกได้นะครับ หลังจากนั้นกด delete account ครับ ก็จะขึ้นมาว่า your account เนี่ยถูกลบแล้ว คุณสามารถ restore ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครนะครับต้องการ restore ก็สามารถคลิกนะครับที่คำว่า restore ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการก็ปิดหน้านี้ไปเลยครับการลบนะครับตัวของแอปพลิเคชัน VK นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมมากครับ ขอบคุณครับ